เผื่อพูดชื่อฮาเลยนะ
กดไม่ได้ละ
นี่ดิวไว้แล้ว สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับเราพาคุณผู้ชมมาลงพื้นที่นะครับ เพื่อพูดคุยกับชาวบ้านนะครับ ที่มีการอพยพจากภัยที่เกิดจากการปะทะกันบริเวณริมชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ซึ่งวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่อีกหนึ่งจังหวัดที่เป็น มีประชาชนเนี่ยอพยพมากว่า10,000คนด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับชาวบ้านว่าระยะเวลาเนี่ยผ่านมากว่า 2 สัปดาห์แล้วที่ชาวบ้านเองเนี่ยได้ มีการออกจากภูมิลำเนาหรือออกจากตัวบ้านนะครับ เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากเรื่องของลูกจรวดที่ทางฝั่งกัมพูชายิงมาตกใส่บ้านเรือนประชาชนนะครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้ง 10 จังหวัดที่อยู่บริเวณริมชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยสั่งให้ประชาชนนั้นอพยพรวมๆเบ็ดเสร็จเนี่ยกว่าหลายแสนคนด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาพื้นที่ที่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นศูนย์พักพิงในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับชาวบ้านนะครับ ว่าหลังจากผ่านไปแล้ว 2 สัปดาห์เนี่ยตัวของพวกเขามีความรู้สึกอย่างไร และเรื่องของความวิตกกังวลรวมถึงสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยพวกเขายังขาดเหลือหรือตกบกพร่องในเรื่องใดบ้าง และอยากให้รัฐบาลนั้นผลักดันในเรื่องใดบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับชาวบ้านกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ตามมา เดี๋ยวให้น้องมาค่ะ โอเค หนูขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงค่ะว่าวันนี้2 สัปดาห์แล้วนะคะ ที่มาอยู่ในศูนย์พักพิงหลังจากที่เกิดเหตุเนาะชายแดนเป็นไงบ้าง อาทิตย์ที่ผ่านมา
อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ รู้สึกว่าอยากจะกลับบ้านมันเหนื่อย อยู่มานานแล้วก็เหนื่อยแต่อาหารการกินก็ดี
ดี
เราก็
อาหารการกินก็ดี เขาดูแลดี
ดูแลดีทุกอย่าง
พักก็ดี
แต่นอนไม่หลับอยากกลับบ้าน วันไหนจะ
แล้วมาที่นี่กันกี่คนนะคะในครอบครัว
มาครอบครัวนี้ก็
คำขวัญกี่โมงเอ้ยกี่คน
5 คน
5
5 คนแล้วคุณแม่กี่คน
กลับไป ส่วนหนึ่งก็กลับไปแล้ว
คุณแม่ก็มี กับคุณพ่อด้วย
อันนี้เป็นน้องสาว
อ๋อเป็นพี่ โอเคแป๊บนึงนะหนูขออนุญาตเข้าไปนิดนึง
คุณป้าครับ นี่มาอยู่กันตั้งแต่วันแรกเลยไหมครับ
วันแรกเลยค่ะ วันที่24
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขาสั่งให้อพยพเลยหรือว่าเราตัดสินใจที่จะเดินทางมาเอง
เขาก็มีไลน์
เขาบอกล่วงหน้านะ
ผู้ใหญ่บอกล่วงหน้าไลน์ผู้ใหญ่บ้านก็ไลน์
ผู้ใหญ่บ้าน บอกล่วงหน้าจะมาที่นี่
หมู่บ้าน
คือเขาแจ้งทันที
อืม
ท่าน
ที่เกิดเหตุไหมช่วงที่คุณแม่อยู่ในพื้นที่เนาะที่เกิดเหตุอะหมายถึงว่าคือรู้ทันทีเลยไหมว่าต้องอพยพแล้วเวลานั้นเขาแจ้งทันที
รู้เขา
เขาแจ้ง
เลยไหม
แจ้งทันทีผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งล่วงหน้าแล้วก็
ล่วงหน้าแล้ว
อืม
ต่อมาก็พอเสียงปืนดังก็ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศเลย
ถ้าเกิด ให้มาเลย
อืม
ให้ออกจากพื้นที่เลยอย่างนี้นะ
อืม
ได้ยินเสียงด้วยตัวเองด้วยไหม
ได้ยินเสียงด้วยตนเองเลยทีแรกก็มีเสียงปืนเล็ก ปืนเล็กปะทะกันแป๊บเดียวเพราะว่าห่างกันไม่กี่โล
เสียงปืนใหญ่
อืม
ทีนี้พอแต่อยู่คนละ อำเภอเนาะอำเภอบ้านกวดกับอำเภออะไรพนมดงรักแต่มันก็เขตแดนกันนะ
ค่ะ
เขตแดนติดกัน
ค่ะ
อืม
เอาน้ำชีกั้นกันเฉยๆนะ
ค่ะ
ต่อมาได้ยินเสียงปืนเล็กก็ตอบมาแป๊บเดียวก็ปะทะกันเลย
อืม
อืม
แม่ก็
มาเลย
มาทันทีเลยตั้งแต่ วันแรก
อืม
ประมาณ 2:30
มีเขาให้เตรียมตัวยังไงก่อนไหมฮะก่อนที่
ก็เขาให้เตรียมตัวก่อนก็ผู้ใหญ่บ้านก็ คอยแนะนำให้
เก็บเสื้อผ้าไว้
เก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรที่ของมีค่า
หมายถึงว่าก่อนหน้าจะถึงวันที่24
ก่อนมาหลายเดือนแล้ว
อ่
อย่าง
เป็นเดือนแล้ว
า
อย่างสุ
เป็น
คือมันก็มีสัญญาณบ่งบอกแล้วว่าใกล้จะปะทะ
มีสัญญาณ
เออใช่
ค่ะค่ะ
อืม
พอวันนั้นก็มีสัญญาณเลยก็ว่าปิดอะไร ปิดรั้วน่ะต่อมาแม่ก็ดูข่าวตลอด
อืม
ทีนี้พอตอนเช้ามาก็เสียง ปะทะกันก็ได้ยินทันทีเลยเพราะว่าดู อยู่ตลอด
แล้วขออนุญาตถามนะครับคุณแม่หมายถึงว่าตัวของ ญาติๆนี่เราก็อยู่ที่นี่ด้วยกันหรือว่าแยกย้ายกัน
ค่ะ ไม่แยก อยู่ที่นี่เลยค่ะอยู่นอนร่วมกันหมู่บ้านเดียวกัน
ก็อยู่ด้วยกันนี่
ตำบล
อันนี้ก็อยู่บ้านเดียวกันหมู่เดียวกัน
อยู่บ้านเดียวกัน
แล้วใครคือผู้ที่แนะนำให้มาที่สนามที่นี่อะคะผู้ใหญ่บ้านคือผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
บ้านก็แนะนำเลยใช่ไหมว่าให้มาที่นี่
จะแนะนำให้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ให้มานี่เลยสนามช้างนี้
จากที่บ้านมาที่ตรงนี้ไกลไหมครับสักกี่กิโล
ประมาณกี่กิโล
ก็ประมาณ จากนั้นก็10 กว่าโลมาถึงนี่ก็นี่ 44
จากบ้านกวดมานี่เท่าไหร่
ประมาณ60-70นี่แหละ
ขับรถมาสักชั่วโมงกว่า
60-70 ประมาณไม่ถึงชั่วโมงหรอก
ไม่ถึงชั่วโมง
ค่ะ ขี่รถมาก็ผู้ใหญ่เขาก็แจ้งตามไลน์เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะ พอเสียงปืนเขาก็ประกาศเลยเขาประกาศให้ออก ทันทีเลย
เป็นห่วงที่บ้านไหมครับมาสอง
เป็นห่วง
มีคนเฝ้าบ้านไหมคะเนี่ย
เหนื่อย ไม่มีเลยแม่ไม่มีคนเฝ้าบ้าน
ใครอยู่
คือตอนนี้ที่บ้านเรายังไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่าชะตากรรม
เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าจะไงยังไงตอน
แล้วอย่างในอำเภอบ้านกวดใช่ไหมคะ
จ้ะ
มันคือเสียหายกันเยอะไหมหมายถึงว่าส่วนใหญ่ใกล้บ้านแม่ไหม
ก็ตกอยู่แถวแถวบ้านนั่นแหละไม่
อืม
บางทีก็ได้ยินข่าวว่าตกอยู่ ในสวนยางใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
อืม
ไม่กี่โลหรอกประมาณ
อืม
ข้างบ้านข้างหลายโลประมาณ2-3 โลนี่แหละ
คุณแม่อยู่มา2 อาทิตย์แล้วอยากให้รัฐบาลช่วยอะไรไหมพวกคนที่อยู่ในศูนย์อพยพอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้ช่วย ยังไงล่ะอยากให้ช่วยมากที่สุดคือเจรจากันให้เสร็จแล้วก็จะได้กลับบ้าน
อยากได้กลับบ้าน
อันนี้ก็อยากให้มาก
คือเราอยากให้สงครามจบ
จบไปเร็วๆน่ะจะได้กลับบ้านกลับช่องจะได้ทำมาหากินได้ เต็มที่จะได้ ทำนาทำไร่กรีดยาง
ตอนนี้คาดหวังให้มันสงครามมันจบเร็วที่สุด
จบเร็วนี่แหละรออยู่นี่แหละรออยู่เมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะ เจรจากันเสร็จรอแต่ฟังข่าว
เราติดตามข่าวทางไหนบ้างครับเราอยู่ที่เนี่ย มีดูทีวีมีดูโทรศัพท์เป็นหลัก
ทางโทรศัพท์ เป็นหลักเลย
ออนไลน์
โทรศัพท์เป็นหลัก
โทรศัพท์เป็นหลักเลย
ถ้าอย่างการแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้รัฐบาลช่วยแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์อะไรอย่างงี้ด้วยไหมหรือว่า
มี อยากให้เหมือนกับ
ผ่านทางข่าว
ผ่านทาง โทรศัพท์ก็ได้ผ่านทางข่าวก็ได้แต่ดูข่าวเป็นหลักข่าวทุกวันข่าวทาง รัฐบาลเขาทาง อะไรทางอำเภออย่างนี้นะผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ เรื่องอื่นๆอะไรอยากให้รัฐบาลช่วยไหมคะ
ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
ก็เขาก็มีโครงการอยู่นะให้ลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลืออยู่
อืม
ก็อยากให้ช่วยเหลือที่ว่าเราขาดรายได้อย่างนี้นะ
ค่ะ
รายได้
ขาดรายได้แต่ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็เรียกร้องให้รัฐบาลช่วยว่าเราขาดรายได้ไม่มีทั้งหนี้ทั้งสินทั้ง
อืม
อะไรทั้งกินไม่รู้จะ ขอเรียกร้องอย่างนั้นแหละ
อืม
ขอให้จบเร็วๆสงครามจบเร็วๆแล้วก็อยากได้กลับบ้าน
อืมมากกว่าเรื่องอื่นๆเลยตอนนี้คืออยากกลับบ้าน
จ้าตอนนี้อยากกลับบ้านอย่างเดียวอยากให้สงครามจบอย่างเดียวเรื่องอื่นเอาไว้ทีหลังก็ได้เรื่องรัฐบาลจะช่วยทีหลัง ค่ะ
อา
อยู่ที่นี่ยังขาดตกบกพร่องอะไรไหมครับคุณแม่อยากได้อะไรเพิ่มหรือเปล่า
ขาดเหลืออะไรไหมคะตอนนี้
ก็แม่ก็ไม่มีอะไรขาดเหลือหรอก <chuckles> ก็ แต่นอนไม่หลับ
อืม
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับคือเพราะว่าเรา
กิน เครียดเราก็ดูแต่ข่าวอยากกลับบ้านดูแต่ข่าว
อยากกลับบ้าน
ดูข่าวเป็นหลัก
คือเราก็อยากกลับบ้านเร็วๆใช่ไหมครับเครียดเป็นห่วงที่บ้านด้วย
เป็นห่วงอยู่ที่นี่มันก็งี้แหละ มันร้อนทั้งร้อนทั้งคนเยอะแล้วก็ไม่
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกเนาะ
เดี๋ยวร้อนฝนตก ไม่ขออย่างอื่นหรอกขอแต่ให้สงครามจบเร็วๆเราจะได้กลับ บ้านไปทำมาหากิน
สงสารเจ้าหน้าที่เขาด้วยใช่ไหม
สงสารเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ทาง นู่นน่ะทางทหารน่ะอยู่ชายแดนน่ะ สงสารเขา กลัวเขาจะได้ อะไรทั้งเหม็นศพทั้งอะไรทุกอย่างเลย ดูข่าวแล้วก็สงสาร สงสารกว่าพวก ที่เราอพยพด้วย <chuckles> สงสารแนวหน้า
เราตามเรื่องพวกเงินเยียวยาด้วยไหมครับหมายถึงว่าเราก็คาดหวังไหมครับว่าอยากจะได้เงินเยียวยา ได้กลับบ้านตัวเองเร็ว
ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละอยากกลับบ้านเป็นหลักแล้วก็เงินเยียวยาเอาไว้
เอาไว้ก่อนได้
เพราะว่าเราขาดรายได้ไปเยอะถูกต้องไหม
นั่นแหละจ้า
แล้วเขามีที่นี่มีแจ้งอะไรไหมครับเรื่องลงทะเบียนรับเงินเยียวยาหรือมีประกันปฏิสัมพันธ์อะไรไหม
มีลงทะเบียนอยู่ลงทะเบียนไว้ไปแล้วแต่
ลงทะเบียนไปแล้ว
อันนี้ลงทะเบียนกับทางหน่วยงานอะไร
กับทางหน่วยงานนี่แหละค่ะ
คือเป็นหน่วยงานไหน
เป็นหน่วยงานอะไรของรัฐบาลของรัฐค่ะ
ของรัฐหรือว่าของเอกชน อ๋อของรัฐ
ก็เขาให้
แล้วลงไปนานหรือยังแล้วเขาแจ้งอะไรบ้างไหมฮะหลังจากนั้น
ว่าไม่ได้แจ้งอะไรเลยแค่ลงทะเบียนว่าเยียวยา
เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกอพยพ
จ้าคนที่อพยพ
เขาบอกไหมว่าจะได้กี่บาทได้เมื่อไหร่
ไม่บอกว่าได้เมื่อไหร่แต่บอกได้ว่าอะไร
ได้ทางไหน
3,000
เขาอาจจะมีให้เยียวมีเงินเยียวยา
ทางรัฐนั่นแหละทางเข้ามาปั๊บเขาก็ให้ลงทะเบียนเลยก็ได้ สายแขนสายอะไรนี่ก็ ครอบครัวละคน
ครอบครัวละคน
ก็ครอบครัวละ3,000หรือว่าคนละ 3,000
จ้าครอบครัวครอบครัวไม่ใช่ คนละครอบครัว
คุณแม่ครับ
เป็นครอบครัว
ท้ายที่สุดเนี่ย หน่อยว่าถ้าเกิดพูดกับผู้นำทั้งสองประเทศได้เนี่ยคุณแม่อยากสื่อสารอะไรถึงพวกเขาทั้งคู่ไหมครับ
อยากให้ สื่อสารว่าอย่าไปรบกันเลย ยังไงก็ถือศาสนาพุทธด้วยกัน ไม่ต้องรบกันดอกให้รักกันเหมือนเดิม แค่นั้น
แล้วก็เพื่อนบ้านกันเนาะเหมือน
เป็นเพื่อนบ้านกันนะศาสนาเดียวกัน อยากให้อยู่เหมือนเดิม ไม่ต้องมาลบมาฆ่ารันฟันแทงกันหรอก สงสารทั้งสองประเทศ
อืม
ราษฎรด้วยกันเนาะ
ก็เดือดร้อนกันหมด
เดือดร้อนกันหมดเลย
อยากให้จบเร็วที่สุด
อยากให้จบเลยที่สุด พรุ่งนี้กลับยิ่งดี
เราพร้อมที่จะกลับบ้านทุกวัน
พร้อมทุกวันทุกเวลา
คือ ถ้าผลของ GBC ที่เขาเจรจากันมันเป็นไปในทางที่ดีก็คือคุณแม่ก็พร้อมที่จะกลับบ้านทันที
พร้อมทันทีเลย ไปตอนไหนก็ได้กลางคืนก็ไป ขอแต่ให้บอกให้กลับได้เลย จะได้กลับ
โอเค
คนกัมพูชาที่อยู่ในบุรีรัมย์เยอะไหมครับคุณแม่
อันนี้แม่ก็ประมาณก็มีอยู่นะแต่แม่ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่
เราก็เคยเจออยู่บ้างใช่ไหม
เคยเจออยู่
แต่พอเกิดสถานการณ์นี้ก็ มันจะทำให้การความสัมพันธ์ระหว่างสองเชื้อชาติมันจะแย่ลงไหมครับคุณแม่
แย่ลง แย่ลงเลยล่ะ พอรู้ว่าประเทศนั้นก็รู้มีความรู้สึกเลย
อืม
มีความรู้สึกทันทีเลยว่าไม่เหมือนเดิม
อืม
แต่ก่อนก็ไม่คิดอะไรนะก็คิดว่าเป็นเพื่อนบ้านกันเฉยๆแต่พอเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยนะความรู้สึก
อืม อืม
คือเราก็ไม่มั่นใจตัวเองด้วยใช่ไหมครับว่าพอเหตุการณ์กลับสู่สภาวะปกติเจอหน้ากันมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วถูกต้องไหม
จ้า คงจะไม่เหมือนเดิมหรอกส่วนมาก <laughs> ส่วนมาก
โอเคโอเคค่ะขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
จ้า
คุณแม่
คุณแม่
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่หนู
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการเปิดใจของ ผู้ที่มาอยู่ในศูนย์อพยพนะครับชั่วคราวนะครับคุณผู้ชมครับหรือศูนย์พักพิงชั่วคราวในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวของคุณแม่ท่านเมื่อสักครู่เนี่ยเดินทางจากตัวบ้านเนี่ยประมาณ10กิโลนะครับสิ่งที่เราได้ฟังจากตัวของคุณแม่ เมื่อสักครู่นี้คือคุณแม่บอกว่า มันมีเค้าโครงหรือมีสัญญาณ เรื่องของการจะเกิดการปะทะกันมาสักระยะหนึ่งแล้วครับตัวของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีการแจ้งเตือนให้กับลูกบ้านหรือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเก็บข้าวเก็บของหรือเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ก่อนวันที่ 24 กรกฎาคมที่จะเกิดการปะทะกันแล้วนะครับซึ่งตัวของชาวบ้านเนี่ยปฏิบัติตามตัวของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับให้รับทราบหรือได้ทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับซึ่งคุณแม่เองก็เล่าว่า หลังจากที่ถึงวันที่ 24 เนี่ยสิ่งแรกที่ได้ยินคือเรื่องของเสียงอาวุธปืนขนาดเล็กที่มี พวกปืนไรเฟิลของเจ้าหน้าที่ที่มีการยิงปะทะกันบริเวณแนวชายแดนนะครับ รวมถึงหลังจากนั้นก็เริ่มมีเรื่องของลูกจรวดที่มาตกใส่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับทำให้ต้องอพยพกันทั้งครอบครัวมาอยู่ที่จุดนี้นะครับสิ่งที่ตัวของคุณแม่ท่านเมื่อสักครู่ได้มีการบอกกับผู้สื่อข่าวคือพวกเขาเนี่ยอยากให้สงครามเนี่ยจบโดยเร็วที่สุดเพราะว่าพวกเขานั้น มีความเครียดนะครับการที่เราต้องมาอยู่ในศูนย์อพยพ หรือศูนย์พักพิงชั่วคราวเป็นเวลานานๆเนี่ยและไม่รู้ว่าที่บ้านเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ทำให้เกิดความเครียดรวมถึงก็เป็นห่วงเรื่องของทรัพย์สินและของมีค่าที่อยู่ใน บ้านด้วยนะครับก็ยังไม่มีสัญญาณหรือมีการแจ้งเตือนให้กลับไปที่บ้านได้แต่อย่างใดนะครับ ตัวของคุณแม่เองก็บอกว่า ตอนนี้ก็ต้องรอเพียงอย่างเดียวนะครับรวมถึงเรื่องของเงินเยียวยาด้วยเพราะว่าตัวของชาวบ้านเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่า พอไม่ได้ทำงานเนี่ยรายได้เขาก็สูญเสียไปนะครับก็อยากจะได้ทั้งเรื่องของการเยียวยาให้กับชาวบ้านรวมถึงพี่น้องประชาชนและก็เรื่องของการจบสงครามโดยไวนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดพูดกับผู้นำของทั้งสองประเทศเนี่ยก็อยากให้รักกันนะครับอย่ารบกันอีกเลยสงสารเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณริมชายแดนที่ต้องสูญเสียด้วยนะครับรวมถึงตัวคุณแม่เองก็เปิดใจเล็กๆนะครับว่า คน กัมพูชาที่อยู่ใน ประเทศไทยเนี่ย ก็มีนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็มีและก็ รู้สึก ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วหลังจากที่เกิดสงครามเพราะว่าตัวของคุณแม่ก็บอกว่าก่อนหน้านี้มันเจอกันทุกวันมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับแต่พอหลังจากที่เกิดการปะทะกันเนี่ยมองคนกัมพูชาไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับและก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้หากสถานการณ์สงบ สถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติชาวกัมพูชา ไม่รู้ว่าจะกลับมาในพื้นแผ่นดินไทยหรือไม่แต่ก็รู้สึกว่าไม่สามารถมองได้เหมือนเดิมอีกนะครับนั่นคือการเปิดใจของคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ในศูนย์อพยพพร้อมกับครอบครัวนะครับก็เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะครับมีน้องๆเด็กๆเนี่ยเราก็ต้องระวังเรื่องกฎหมาย PDPA นะครับไม่ให้ติดหน้าน้องก็อาจจะต้องใช้กล้องมุมต่ำเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการ เปิดใจของคุณแม่นะครับที่บอกเล่าเรื่องราวของเขาตั้งแต่วันที่ก่อนจะเกิดการปะทะด้วยนะครับ เราจะให้คุณผู้ชมเห็น เรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับหลังจากต้องอพยพนะครับ ความสะดวกสบายหรือความคล่องตัวเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับอยู่บ้านนะครับทุกคนก็ต้องนำเต็นท์มากางนอนพัดลม นอนในที่โล่งแจ้งนะครับ แล้วก็แต่เรื่องของการ support อะไรเนี่ยพวกอาหารเนี่ยเขาก็บอกว่ามีโรงครัวพระราชทานหรือทางผู้จัดสถานที่เนี่ยก็มีการเตรียมเรื่องของอาหารเนี่ยมาให้กับพี่น้องประชาชน เพียงพอนะครับสำหรับพวกเขานะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วทางผู้ว่าราชการจังหวัด ที่อยู่บริเวณริมชายแดนเนี่ยจะประกาศให้ประชาชนนั้นกลับเข้าภูมิลำเนาหรือกลับเข้าสู่บ้านได้อย่างไรรวมถึงสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอรุ้นผลการประชุม GBC ในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเบื้องต้นที่ศูนย์พักพิงแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้ขออนุญาตยุติสัญญาลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหากว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับแล้วก็ร่วมกันให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ยังอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ